มีมาล่าด้วย
ไหน โอ้ ตรงนี้เป็นคาปิบาร่า โอ้เขากินใหญ่เลยอ่ะ โอ้โหลองเทียบกับอัณยาตัวจิ๋วเดียวเองอ่ะ อันไหนไก่ร้องไงนะ <laughs> อ้าว bye bye เพื่อนๆหน่อย
เอาแรงๆเอาแรงๆ
เอ้าชิม อร่อยอะไรนะ อร่อยเกินอะไรนะ
อร่อยเกินเป็นได้
โอ้อร่อยเกินบรรยายเลยนะ อ้าวพี่กะทิว่าไงบ้าง
อร่อยที่สุดแบบอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้แบบ
โอ้โห อร่อยมากๆเลยนะ สวัสดีครับอัณยา สวัสดีครับพี่กะทิ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่เลี้ยงคาเฟ่
หล่อเลี้ยงฟาร์มคาเฟ่นะครับ อยู่นครชัยศรีแค่นี้เองนะครับ อ้าว
นี่จะตามมาดูเลยมีอะไรบ้าง
<laughs> เอารีบตามไปดูเลย เอาไป นี่นะครับ หล่อเลี้ยงฟาร์มคาเฟ่นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ
มีสระว่ายน้ำ
อ้าว เราไปดูสระว่ายน้ำกัน เราเดินไปทางนี้ ทุกอย่างจบที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ นี่ โอ้โห เป็นไง สระว่ายน้ำเนี่ยนะ ใครไม่ได้เอาชุดมาเนี่ย มีให้เช่าด้วยนะ นี่ดู โอ้โห
มีมาล่าด้วย
ไหน โอ้ ตรงนี้เป็นคาปิบาร่า โอ้โห นี่นะครับ คาปิบาร่า โอ้โห เขากินใหญ่เลยอ่ะ เขาเล่นน้ำอยู่นั่นไง
หนูเห็นอยู่ตูดอะตูด
เห็นอยู่ เห็นตูดเลย นี่กลางสระเลยนะครับ เรามาเช็คอินกันตรงนี้นะ มีเป็ดด้วย อ้าว เรามาเช็คอินกันหน่อยนะครับ หล่อเลี้ยงฟาร์มคาเฟ่นะครับ 1 2อุ้ยปลาตัวเบ้อเริ่มเลย นู่นไงหูยปลาตัวใหญ่มากเลย นอกจากมีสระว่ายน้ำนะครับ มีคาปิบาร่าแล้วนะครับ
เครื่องเล่นของเล่นนะ
มีสนามเด็กเล่นด้วยนะครับ อ้าว เดี๋ยวหมุนให้ 1 2 พร้อมยัง โอเค ไป โอ้โห อ้าว bye bye เพื่อนๆหน่อย
เอาแรงๆเอาแรงๆ
เป็นไงเวียนหัวเลยไหมครับ อ้าว ค่อยๆลงนะครับ เฮ้ย โอ้โห อันนี้เหมือนรถเจ้าหญิงเลยอ่ะ นี่เป็นคนขับรถม้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับต้องใช้ความสามารถหน่อยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆต้องระวังหน่อยนะครับตรงนี้นะครับ โอ้หลังคาสวยจังเลยอะเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับนี่ดูวิวข้างล่างนะ ไปไหนกันละโอ้ยรอพ่อด้วยได้เปล่าอัณยาโอ้ไม่รอพ่อเลยอะ โอ้ยทางตรงนี้จะแคบหน่อยนะเพื่อนๆนะโอ้โหอัณยาเดินไปสบายเลยอะ ต้องระวังนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ โอ้ขึ้นทางนี้ก็ได้หรือลงทางนี้ก็ได้นะครับ โอ้โหดูอุโมงค์นี้ด้วย เอาอัณยาเดินมาได้เปล่าเอาหนีพ่อไปแล้ว นี่ทางนี้ก็ลงได้นะ โอ้อันนี้เป็นอุโมงค์ด้วยสวยอะโอ้ดูดิ อ๋อหนีพ่อเหรอ เอาโดนแล้ว อะเอาหนีไปไหนแล้ว ไอ้หลบนี่ แอบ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 เดี๋ยวก่อนโอ้สนุกใหญ่เลยเอา ไหนชูอาหารโชว์หน่อย นี่เอาไปให้อะไรก่อนดี ให้อะไรดี ให้แพะอ้าวไปพี่กะทิอันนี้แกะหรือแพะแกะใช่ไหม โหเขากินใหญ่เลยเอ้ยนี่นกอะไรอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนกอะไร ตัวเล็กเขารออยู่เนี่ยตัวนี้เขารออยู่เนี่ยเนี่ย ไหนไปให้อะไรอีกให้ควายเหรอพี่กะทิไปให้ควายกันเร็ว วันนี้ควายเผือกตัวใหญ่มากเลยอ่ะมีสองตัว ก็เป็นตัวพ่อกับตัวแม่แล้วก็ตัวลูก นี่โอ้โห ลองเทียบกับอัณยาตัวจิ๋วเดียวเองอ่ะ ขอจับหน่อยได้ไหมโอ้ย โอ้เขาไม่ดุเลยอ่ะ
อุ้ยมีควายเผือกจิ๋วด้วย
ไหนลูกเขาเนี่ยเขาเป็นเผือกทั้งหมดเลยอ่ะนี่มีตัวจิ๋วด้วยอัณยา นี่เห็นไหมเห็นตัวจิ๋วอยู่ข้างในป่ะ อันนี้เป็นลูกเขา อ่ะให้ตัวนี้มั่งอัณยา โอ้โหอัณยาไม่กลัวเลยนะเนี่ย ให้กันใหญ่เลยโอ้ อันนี้เป็นเป็ดเป็ดตัวเล็กเต็มเลยอะ เป็ดทั้งนั้นเลยอะเขาบอกเขาอยากกลับบ้านกลับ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 เต็มเลย <laughs> โอ้โห นอนกันเป็นแถวเลยเฮ้ยหมูเขากินด้วยเหรอโอ้โหเขานอนกินเลยอะนอนกินไม่ดีนะ
นอนกินอย่าติดคอ
เออนอนกินติดคอนะ ไหน กินไหมกินไหมโอ้ยเขากินด้วยอะโอ้โหกินก้วมๆเลย นี่นะครับมีทั้งควายมีทั้งหมูแพะจิ๋วเนี่ยเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ โอ้โหนี่เขากินใหญ่เลยตัวเขาจิ๋วเดียวเองอ่ะ <laughs> โอ้โหเขาดึงใหญ่เลยโอ้โหกินใหญ่เลยแหละเอาอีกตัวอีกตัวเอากินไหมกินไหม นี่เธอเธอเธอกินไหม เนี่ยโดนแย่งกินหมดแล้วน่ะ <laughs> โอ้กินใหญ่เลย ไก่เต็มเลย อันนี้น่าจะเป็นไก่ไข่ อันไหนไก่ร้องไงนะ <laughs> นี่ตัวอะไรอ่ะ นกอะไรเนี่ย ไหนเพื่อนๆใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ อันนี้แพะ เนี่ยแพะ สวัสดีครับ เฮ้ย มีกระต่ายด้วย
อันนี้ตัวปลอม
เอ้ย ตัวปลอมเหรอ
อันนี้
อ๋อ อันนี้ตัวปลอม อันนี้ตัวจริง มีบ้านกระต่ายด้วย อ้าว นี่เรากำลังจะไปไหน
เก็บไข่
นี่แหละคือไฮไลท์ของที่นี่เลย เอาไป นี่นะครับไฮไลท์ของที่นี่เลยนะ ไป เราไปเก็บไข่กัน นี่ต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะครับ โอ้โห ไก่เต็มเลย โอ้โห เอาคนละ4 ฟองนะครับ คนละ4 ฟองพอนะครับ โอ้โห นี่เขาเพิ่งออกมาสดๆเลย ไก่ยังอยู่นี่อยู่เลย
เสร็จแล้ว
โห นี่ไก่เต็มเลยเพื่อนๆ อ้าวไหนมาโชว์หน่อย โชว์ไข่กันหน่อยเร็ว อ้าว bye bye ไก่หน่อย ขอบคุณครับอ๋อขอบคุณครับ ได้ไข่คนละ4 ฟอง เดี๋ยวไปใส่ก่อนนะ เอาไปใส่ถาดก่อน อ้าว เช็คอินหน่อยนะครับ 1 2 3อัณยาดูเป็ดตัวนี้ดิ เขามีผมข้างบนด้วย ดูดิ ดูดิ เขามีผมข้างบนด้วย <laughs> โอ้ยนี่เราเดินข้ามสะพานด้วย
อุ้ยมีน้องเป็ด
นี่สะพานที่มีทั้งเป็ดทั้งปลาเลยอัณยาดูดิ อุ้ย มาได้ไงอ่ะ เดี๋ยวมาดูดิ เฮ้ยนี่ของจริงหรือเปล่าเนี่ย โหลองเทียบกับตัวอัณยาดิ เฮ้ย โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ของจริงนะเนี่ยเขามานอนตรงนี้เลยอ่ะ โอ้อัณยาไม่กลัวเป็นไงขนนิ่มป่ะ โอ้เขาหลับปุ๋ยอย่างเดียวเลยอะบอกเพื่อนๆที่เราจับสัตว์มาเราต้องทำไมครับ
ล้าง
ไปเลย โอ้โห อุ้ยอันนี้อะไรอะพิซซ่า อันนี้อะไร
พิซซ่าจริงเหรอ
โอ้สปาเกตตี้ อ้าวไหนลองชิมหน่อยสิ อันนี้พิซซ่าหน้าอะไรครับ
คาราเอียน
ไหนลองชิมสิเราบอกเพื่อนๆอร่อยไหม โอเค เอ้าชิม อือหือ อร่อยอะไรนะอร่อยเกินอะไรนะ
อร่อยเกินเป็นยาย
โอ้อร่อยเกินบรรยายเลยนะอ้าวพี่กะทิว่าไงบ้าง
อร่อยที่สุดแบบอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้แบบ
โอ้โหอร่อยมากๆเลยนะโอเค
อร่อยเกินบรรยาย
เดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนนะเพื่อนๆนะ โอ้โหวันนี้สนุกกันไหมครับ
สนุก
แล้วทริปหน้าจะไปไหนเดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามหน่อยนะฝากกด
ติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องอัณยาด้วยนะบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์นะอย่าลืมกดไลค์เยอะๆเลย
โอเค
รักทุกคนนะ
โอ้โห แล้วทริปหน้าจะไปไหนนะครับช่วยติดตามอัณยาด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย